สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคืบหน้าพายุไลออนร็อกเคลื่อนตัววงกว้างกระทบหลายจังหวัดเพจ เฟซบุ๊ก เตือนภัยพิบัติวาตภัยฝนฟ้าพายุได้ออกมาโพสต์ข้อความความคืบหน้าผลกระทบของพายุไลออนร็อกระบุว่าวันนี้ฝนน้อยกว่าที่คาดการณ์จากเมื่อวานแต่อย่าประมาทแฮชแท็กพื้นที่ฝนตกหนักวันนี้อุบลราชธานีศรีสะเกษตากกาญจนบุรีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ชุมพรสุราษฎร์ธานีพยากรณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้สามารถใช้ได้ถึง เจ็ดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ทิศทางของพายุมุ่งหน้าตามลูกศรสีแดงโดยคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามตอนบนและคาดการณ์ว่าจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยราวๆวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยังคงต้องเฝ้าติดตามพายุลูกนี้อย่างใกล้ชิดเพราะรัศมีของพายุกว้างใหญ่บวกกับมีร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและยังมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเสริมและพัฒนาแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางพื้นที่ขอให้ประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแฮชแท็กเพจเตือนภัยพิบัติวาตภัยฝนฟ้าพายุท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ